Insta360 GO 3 อยู่ที่นี่แล้วก่อนจะไปดูกันค่ะ ขอบอกนิดนึงนะ ว่าใครที่เห็นนะคะ เพจปลอมต่างๆเนี่ยอุ้มฝากช่วยกันแบนด้วยแล้วกันเนาะอุ้มไม่ขายของถูกนะคะ จริงๆ ตอนนี้ไม่ได้ขายอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเจออะไรที่เป็นการขายของแล้วมาจากอุ้มบอกเลยว่าไม่ใช่อุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้มไปแจ้งความให้กับทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ทราบเรื่องก็เข้าไปดูที่ Profile Picture เพจของอุ้มนะคะ ต้องมีผู้ติดตาม 433,000 นะ ประมาณนี้นะคะ 400,000 กว่าคนระวังถูกหลอกนะคะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะมาเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ ตัวนี้ Insta360 GO 3 ตอนแรกว่าจะพักนะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากดูตัวนี้มากๆ อุ้มเองก็อยากดูเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่านี่เป็น form factor ใหม่ของ Insta360 หลายคนบอกว่า เฮ้ย 360 แล้วมันเป็นแบบว่า 360 องศาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ Insta360 จริงๆ เป็นชื่อแบรนด์นะ แต่ซีรีส์ที่เป็น GO 3 ก็จะเน้นเป็นแบบกล้องพกพาตัวเล็กๆ มากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกันเลยละกันนะ ตัวนี้นะคะ อุ้มเนี่ยซื้อมาจากทางกิงโกทาวนะคะ ก็บริการดีน่ารักมากๆ แกะเลยแล้วกันนะ 1 2 3 ไป ด้านข้างนะคะ ด้านข้างกล่องก็จะมีบอกสเปคอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยละกัน ด้านหลังก็จะบอกนะคะว่าตัวนี้ในกล่องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์นะคะ ที่สามารถใส่นะคะ ติดตรงเสื้อได้นะ สามารถไปติดนะคะ ตรงนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็สามารถไปติดตรงหมวกได้ตรงปีกหมวกได้นะคะ คือต้องบอกกันว่าตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนะคะ แล้วก็วางขายในประเทศไทยทันทีเร็วมากๆ เปิดมา โอ้ เปิดมาเจอเลยเว้ยเขาเฮ้ยเล็กมากทุกคน ตัวนี้เดียวอะเที่ยวนิ้วโป้งอะเฮ้ยเล็กมาก เล็กกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย เขาเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่า Think Big แล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ เราสามารถเอาไปติดนะ กับพวกแบบว่าเนี่ยสมมตินะคะ คุณอยากจะไปติดนะ กับอะไรที่มันเป็นเหล็กเนี่ยก็สามารถติดได้ เนี่ยดูดเลย ดูดติดแบบนี้นะคะ ดูดติดปึ๊กแบบนี้เลยนะ แล้วตรงนี้เขาทำกล่องมานะคะ ให้มันสามารถดูดได้ เอ้ยเก๋ว่ะเดี๋ยวตัวเครื่องนะคะไว้ตรงนี้ก่อนนะ เปิดมาดูด้านใน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคร่าวๆนะคะ มีนะคะนี่เลยข้างในฟึบเป็นอุปกรณ์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอาชุดตรงนี้ก่อนละกันนะ ชุดตรงนี้นะคะที่ให้มาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเอาไปหนีบหมวกนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเอาใส่แบบนี้ได้ ใช่ทางไหนทางนี้มันก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณก็เอาไปหนีบกับหมวกได้นะ อันนี้คือชิ้นแรกนะคะที่เขาให้มา ชิ้นที่2นะคะก็คือตัวนี้ นี่เลยคุณก็เอาไปใส่นะคะ เชื่อมต่อกันเนี่ยเอามาหมุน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 ใส่แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น cover เอาไว้นะคะ เวลาที่เราเลิกใช้งานเนี่ยเราก็เอาเนี่ยตัว cover มาติดเอาไว้ ตัวนี้เราสามารถไปดูดได้นะคะ จะเป็นดูดกับกระจกรถ หรือจริงๆก็คือดูดได้กับทุกสิ่งเลยนะคะ ที่มันนี่เอามาตั้งแบบนี้ก็ดูดได้เนี่ยมันก็จะดูดแหละนะคะ แล้วเวลาเราเลิกใช้งานนะคะ เราก็เอานี้ปิดเข้าไปฟึบแล้วถ้าตรงเมื่อกี้มันไม่เหนียวอ่ะก็ไปล้างนะคะ มันก็จะทำการเหนียวเนี่ยขึ้นมามากกว่าเดิมนะ อันนี้คืออุปกรณ์ของเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อ่ะเดี๋ยวนี้ค่อยมาคุยแล้วกันเนาะ ชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นสาย โอ้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาตัวนี้คล้องคอนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะสามารถจะคล้องกับคอเนี่ยสมมติคล้องกับคอนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในเสื้อนะ ใส่เข้าไปในเสื้อแล้วก็เอาตัวนี้ติดนะคะ เข้าไปแบบนี้ได้ มันก็จะดูดกันแบบนี้ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะเหมือนถ่ายนะคะ ในมุมมองที่เหมือนแบบเราเนี่ยกำลังจับนะคะกำลังถืออะไรอยู่เนี่ยก็จะใช้มุมมองแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนี่ก็เก๋ดีนะคะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งเนาะ และอีกชิ้นหนึ่งที่อุ้มอยากดูมากๆเลยก็คือตัวนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่นะคะ มันเข้าไปมันจะมีล็อกของมันอยู่เนาะ ใส่เข้าไปด้านนี้ฟึบ มันก็จะดูดกันเลย มีไฟติดขึ้นมานะคะ ด้านหน้าเขียนว่า Insta360 GO 3 นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอทุกคน เดี๋ยวดึงออกก่อนฟึบจะเป็นหน้าจอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดเปิดให้ดูเลย ไฟติดขึ้นมาแล้ว ยังไงยังไง นี่ด้านข้างนะคะ มันจะมีบอกอยู่นะ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเลือกนะคะ ตั้งค่า เดี๋ยวต้องดาวน์โหลด อันนี้เดี๋ยวอุ้มไป setting ก่อนนะ แต่ความเก๋มันคืออะไร คุณสามารถนะคะที่จะดันหน้าจอปึ๊บขึ้นมา เป็นอย่างนี้ได้ทุกคน โอ้ เราก็จะเห็นนะคะ เห็นคือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีจอใช่ป่ะ เราจะเห็นนะคะ ได้จากจอด้านบนตรงนี้นะ จะถ่ายเซลฟี่นะคะ จะทำ vlog เนี่ยจบเลย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มนะคะ ขอตั้งค่าดาวน์โหลดแอปนิดนึง และเดี๋ยวมาคุยกันกลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หายไป test มา 1 วันเต็มๆ ตอนแรกว่าจะไป test แป๊บเดียวทุกคน แต่สรุปเอ้ยมันสนุกเฉย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีคลิปเนี่ยหลายคลิปเหมือนกันนะ เอาอย่างแรกก่อนเลยละกัน ความสนุกแรกนะคะ คือเรื่องของ form factor มันใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้างใช่ไหมรูปแบบที่ 1 ก่อนละกันนะคะ ก็คือการใช้ที่ตัวน้อง Go 3 เพียวๆ ตัวเดียวแบบนี้เลย น้องนะคะก็คือจะมาเนี่ยด้วยขนาดนี่ประมาณเดียวกับนิ้วโป้งเลยนะคะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึง และน้ำหนักของน้องนะคะเขาเคลมที่ 35 กรัม มาดูน้ำหนักจริงกันฟึบเป๊ะ 35.7 กรัมนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากทุกคน และคนอาจจะถามว่า เอ้ย ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง มันมีเลนส์ตรงนี้ใช่ไหมมันมีไมค์ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้มันจะเป็นปุ่มนะ สามารถที่จะกดนะคะ เพื่อถ่ายหรือว่าหยุดได้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเกี่ยวนะคะ กับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะ ก็จะใช้แม่เหล็กตรงนี้แล้วก็จะล็อกนะคะ ด้วยขอตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งคุณสามารถเดินถืออย่างนี้ได้เลยนะ คุณจะสามารถถืออย่างนี้ได้เลย หรือคุณสามารถเอาตัวของน้องนะคะ ไปติดอุ้มเอาอุปกรณ์มาทดลองให้ดู อันนี้เป็นหมวกนะคะฟึบก็ใส่แบบนี้เข้าไปนะ หรือว่านะคะคุณจะไปใช้กับอุปกรณ์อื่นๆนะ เช่นนะคะ คุณมีนี่เลย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่อุ้มหลังจากใช้มาแล้วดีมากๆนะคะ ก็คือคล้องกับคอนั่นแหละ แล้วก็ใส่เข้าไปในเสื้อเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน คล้องเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วอุ้มเนี่ยจะใส่ไว้ในเสื้ออุ้มแบบนี้ฟึบโอเค เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเราเอานี้ติดปึ้งเรียบร้อยนะคะ เดินไปไหนมาไหนก็แบบนี้เลย แล้วด้วยความที่มันมีกันสั่นนะคะ ที่ดูดีมากๆนะ ก็คือตัว Flow State นะคะ ก็เลยช่วยทำให้เวลาที่เราเดิน หรือเวลาเราเคลื่อนไหว เวลาที่เราอุ้มลูกหมาลูกแมวอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ยังเนี่ยให้ความรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันไม่ได้ปวดหัวนะเวลาใช้งานนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งอย่าง แล้วก็คุณยังสามารถใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะ เหมือนที่อุ้มเล่าให้ฟังไปตอนต้นนะคะ ก็คือตัวนี้เอาไปดูดกับกระจกนะคะ ใครทำรีวิวพวกรถนะ หรือว่าเอาไปทำรีวิวนะคะ พวกแบบจักรยานนะ ไปติดที่แฮนด์ได้เลยนะคะ ซึ่งคุณสามารถหาอุปกรณ์อื่นๆได้ที่มันเป็นแม่เหล็กนะคะนำมาใช้งานร่วมกัน ในรูปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เจ๋งมากๆก็คือน้ำหนักของมันนะคะ ทั้งน้ำหนักทั้งความเบานะคะ ทั้งเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะที่ง่ายจริงๆ อันนี้คือการใช้งานใน stage แรกนะคะ ไปดูกันต่อเป็นอะไรที่ advance กว่าทุกคนก็คือการใช้งานร่วมกับ Action Pod ตัวนี้ชื่อว่า Action Pod นะคะ วิธีการใช้งานก็คือเนี่ยมันจะมีนะคะ ตรงนี้มีหน้าตาเหมือนกันใช่ป่ะ วางลงไปปุ๊บมันจะต่อให้อัตโนมัตินะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหน้าตาของมันจะคล้ายๆกับอะไร ใช่แล้ว GoPro นั่นเองนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูนะขนาดเทียบกับตัว GoPro นะคะ เล็กกว่านิดนึงนะ เล็กกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ GoPro 10 Black นะ แล้วก็จอด้านหลังก็จะเล็กกว่าอยู่ประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่าว่าน้ำหนักเทียบกับ GoPro นะคะเป็นไงบ้าง เอาตัวน้องก่อนนะปึ๊บตัวน้องทั้งชุดนะคะอยู่ที่ 132 กรัม GoPro นะคะอยู่ที่ 146 กรัม ก็ต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับแบบอุ้ยรู้สึกได้ขนาดนั้นนะ ถ้าใส่ในรูปแบบนี้ แต่ความเก๋ของเขาก็คือตัวนี้หน้าจอแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้คุณสามารถที่จะปรับนะคะ หน้าจอเดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดให้ดูแล้วกัน ปุ่มด้านข้างจะเป็นปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มที่เขียนว่า Q ต้องกดค้างนะ เปิดแป๊บหนึ่งไฟสีฟ้าจะติดขึ้นมานะคะ ส่วนด้านซ้ายเวลาที่เราจะปลดล็อกนะ เอาตัวนี้ออกเนี่ยอุ้มสามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงที่ตัวน้อง Go 3เนี่ยออกมาได้แบบนี้นะคะ ดึงเพื่ออะไร เวลาที่เราดึงแล้วเนี่ยคุณยังเห็นไหมมันยังแสดงผลที่หน้าจออยู่นะคะ มันยังแสดงผลที่หน้าจอแบบนี้อยู่ แปลว่าคุณสามารถเอาตัวนี้แยกนะคะ ไปทำอย่างอื่นได้ แล้วคุณเนี่ยดูนะคะ หรือว่ากดถ่ายผ่านตัวเครื่องนะ ตัวผ่านตัว Action Pod ตัวนี้ ปรับแต่งได้จากตรงนี้เลยแต่เดี๋ยวอุ้มติดกลับไปก่อนนะ ตัวจอตรงนี้นะคะ คุณสามารถดูตรงๆแบบนี้ก็ได้ คุณสามารถปรับองศาได้ตามที่คุณต้องการเลย ตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะถ่ายแบบที่มันเตี้ยๆหน่อยคุณก็ถือนะคะ เดินถ่ายแบบนี้นะ เดินถ่ายแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณสามารถที่จะดันฟึบขึ้นมาให้มันนะคะ กลายมาเป็นในทรงที่เหมือนเวลาเราถ่าย vlog หรือว่าเราทำนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองก็ได้นะ ก็เห็นจอนี้แล้วก็กล้องนะคะจะใช้เป็นตรงนี้นั่นเองอันนี้คือความเก๋หนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีสำหรับชาร์จนะเป็นพอร์ต USB Type C อยู่นี่ประมาณนี้เลยนะคะฟรึบแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนทุกคนว่าที่ตัวของน้องนะคะ ที่ตัวของน้องเนี่ยตัวเนี้ยมันจะกันน้ำนะคะอยู่ที่ IPX8 นะคุณสามารถเอาไปลงน้ำเนี่ยเปล่าๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยจะใช้งานร่วม Action Pod เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ราคาประมาณ100 เหรียญได้ ถ้าคุณต้องการเอาลงไปทั้งอัน แต่จริงๆแล้วอ่ะสมมติคุณไปเล่นสกีหรือว่าไปดำน้ำนะคะว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ แล้วเราค่อยมาดูทีหลังนะ เวลาที่เราจะเอาไฟล์นะคะ เราก็เอากลับมาติดกันแบบนี้ แล้วก็ดูนะคะ การแสดงผลได้เนี่ยผ่านหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแล้วคุณก็สามารถกดดูได้เลย เดี๋ยวไว้ดูในคลิปเต็มๆนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยตัวอย่างเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวพามาดูกันต่อนะคะ ที่โหมดต่างๆดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมันมีโหมดอะไรบ้างนะคะ บอกแบบนี้ก่อนตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 2.2 นิ้ว คุณสามารถจะควบคุมตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะควบคุมผ่านมือถือของคุณก็ได้นะคะ เวลาจะเลือกโหมดให้เราจิ้มที่ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็เลื่อนได้นะคะ คุณจะใช้งานวิดีโอ เป็น Free Frame วิดีโอนะคะ Time Lapse Time Shift นะคะ Slow Motion Loop Recording Star Lapse Interval HDR Photo ถ่ายภาพปกติก็ได้วิดีโอปกติก็ได้ สมมติเลือกเป็นวิดีโอปกตินะคะ ตัวนี้จะสามารถถ่ายนะ Resolution นะคะจะได้สุดที่ 2.7K บอกก่อนตัวนี้ไม่ใช่ 4K นะคะ จะเป็น 2.7K 30 นะคะ frame rate จะเป็น 30 นะคะ Ratio สามารถเลือกได้ คุณต้องการเป็น 16:9 หรือ 9:16 นะคะ ต้องการจะถ่ายไปลง TikTok ก็ได้นะ คุณก็เลือกเป็นแค่ 16:9 หรือ 9:16 นะคะ ก็แล้วแต่เราชื่นชอบเลย Stabilization นะคะ ที่หน้านี้เนี่ยจะสามารถเลือกได้เป็น Max High Standard หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะคะสำหรับผมเองเนี่ยจะเลือกเป็น Max ไว้ แล้วก็มุมมองนะคะในการมองเนี่ยองศาเนี่ยมันจะมีให้เลือก 3 แบบคือ Ultra Action แล้วก็ Linear ถ้าคุณถ่าย Vlog นะคะ ไปถ่ายไปกินไปเที่ยว อุ้มก็แนะนำแบบ Linear เนี่ย work Action เนี่ยก็จะออกไปในทางแบบว่าเป็นแบบ FOV นะ ก็เป็นแนวแบบเอาไปเล่นสกีนะคะ เอาไปว่ายน้ำปั่นจักรยานก็เหมาะนะคะ หรือจะเลือกเป็นแบบ Ultra นะคะ ก็จะอาจจะเหมาะกับแบบ Outdoor Sport อื่นๆนะ แล้วแต่เราชื่นชอบเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ เช่นสมมติอุ้มเลือกเป็นแบบ Free Frame Video อันนี้เนี่ยมันจะสามารถจะ apply นะคะ ในส่วนที่เป็น Four Stage Stabilization ก็คือกันสั่นเนี่ยที่แบบโหดมากๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเลือกได้สุดนะคะที่ 1440p นะ เลือกได้สุดนะคะอยู่ที่ 50 frame rate นะคะ frame rate อยู่ที่ 50 นะ ก็อันนี้คือสำหรับใครนะที่อย่างเช่นเนี่ยอุ้มเนี่ยเอาไปลองใส่นะคะ ห้อยคอน้องแมวมา อุ้มก็จะเปิดนะตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว free frame video อันนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าค่ะ จะเลื่อนดูรูปนะคะ ก็สไลด์นิ้วเข้ามา แล้วก็เลื่อนดูได้นะคะ กดวิดีโอกดดูรูปได้จากตรงนี้ กดลบภาพได้นะคะ ถ้าเลื่อนมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการปรับแต่งนะคะ ว่าอยากให้โทนสีเป็นยังไง EV นะคะ ปรับได้จากตรงนี้เลยต้องการให้เร่งแสงนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้ เลื่อนขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่า เลื่อนลงนะคะ ก็จะเป็นโหมดต่างๆเนี่ย โหมดทางลัดต่างๆเนี่ยที่เราสามารถกดเข้าไปนะคะ เลือกนู่นนี่นั่นได้ แต่ความเก๋ของเขาคือตรงนี้ทุกคน คุณไม่จำเป็นจะต้องมายึดติดนะว่าเอ้ยที่ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แค่คุณนะคะ กดตรงนี้ที่เป็นตัวล็อกตรงนี้นะคะ กดปุ๊บนะ แล้วก็ทำการดึงนะคะ ตัวน้องออกมาฟึบดึงยากนิดนึงนะ แม่เหล็กเขาค่อนข้างแน่นนะคะ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะ เหมือนที่บอกไปค่ะว่าคุณเอาไปตั้งไว้ การแสดงผลนะคะ ก็จะยังขึ้นมาแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะตั้งนะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มทำให้ดูแล้วกัน เห็นนะอุ้มเนาะ อันนี้อุ้มตั้งเป็นแนวตั้งอยู่ใช่ป่ะ มันก็ยังเห็นเป็นแนวนอนนะคะ อุ้มตั้งแนวนอนมันก็ยังเป็นแนวนอน คือไม่ว่าคุณจะอยู่แบบนี้หรือแบบนี้ก็ตามนะคะ การที่มันแสดงผลออกมา มันจะเป็นแนวที่เราเลือกเอาไว้นะคะ เช่นสมมุติอันนี้เป็น 16:9 ถ้าคุณต้องการ 9:16 นะคะ คุณก็จะเป็นแนวตั้งให้เราตลอดเวลา ซึ่งอันนี้เนี่ย work มากๆนะ เวลาไปใช้ก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะติดแนวนี้หรือว่าแนวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มพาไปดูตัวอย่างดีกว่า อันนี้เนี่ยอุ้มทำการถือถ่ายนะคะ ในรูปแบบที่เหมือน vlog นะ ก็คือตั้งตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการถ่ายนะคะ ในรูปแบบให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง การสั่นเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้าง ดูกันเลย
โอเค เดี๋ยวเอาตัวอย่างสั้นๆก่อนละกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวเดินไปเดินมาแถวนี้ให้ดูละกัน เอาแบบแสงเข้าหน้าแบบนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งนะ โอเค เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูอีกทีนึงนะคะจะวิ่งไปทางนี้นะ อันนี้ย้อนแสงนะเป็นไงบ้าง โอ้ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้ามาในร่มนิดนึงนะคะ จริงๆอ่ะ จริงๆตอนนี้ใส่ตัวที่เป็นเคสอยู่นะคะก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะเพราะว่าเราสามารถเห็นตัวเองได้นะ อันนี้เป็น feeling หนึ่งนะคะของการใส่ตัว pod อยู่เดี๋ยวอุ้มย้ายนะมาติดนะคะตรงนี้ให้ดูนิดนึงว่ามันเป็นยังไง
แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าสิ่งที่อุ้มชอบมากที่สุดค่ะก็คือการถอดมันออกมานะแล้วก็ติดนะคะที่ตรงเสื้อตรงนี้ปึ๊บทำกี่ครั้งก็โคตรชอบทุกคนอุ้มเนี่ยก็มีตัวอย่างให้ดูเหมือนกันนะคะว่ามุมมองที่เป็นเหมือนแบบว่าอุ้มเดินไปเดินมาเห็นมืออุ้มแบบนี้ค่ะมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอเคอันนี้นะคะอุ้มลองติดให้ดูนะคะว่าเป็นในมุมมองเหมือนกับว่าทุกคนได้เห็นเหมือนอุ้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะแล้วอุ้มก็สามารถเนี่ยดูจอตรงนี้ได้เห็นไหมอันนี้อุ้มเปิดจอให้ดูนะคะเอ้ย feeling ดีมากค่ะสมมุติเนี่ยไปนั่งดูลูกนะคะเล่นแบบกิจกรรมต่างๆใช่ไหมเราก็สามารถทำได้นะคะคลิปที่เราดูเนี่ยก็จะเหมือนแบบเราได้เห็นลูกของเราเนี่ยจริงๆนะแล้วเดี๋ยวลองเดินไปเดินมาให้ดูนะคะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างที่บอกไปนะว่า อันนี้ test สั้นๆให้ดูก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคงจะ ได้ใช้งานจริงกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เอาไปถ่ายรถเอาไปถ่ายคาเฟ่อะไรแบบนี้
แต่ความสนุกยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเพราะว่าอุ้มเอาเซตเนี้ยไปคล้องคอน้องแมวนะคะแล้วก็ทำการติดนะตัว GO 3เนี่ยเข้าไปปึ้งนะคะให้เขาเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ในห้องนะไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเวลาที่เขาเดินนะคะวิ่งอยู่ในห้องเนี่ยเจอเพื่อนๆเนี่ย feeling เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเองนะคะที่ใช้งานเนี่ยในการรีวิวหลากหลายอย่าง ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะคะ ใช้สนุกเลยทุกคน ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะคะ ก็ถือว่ามีการพัฒนามาจากตัว Go 2เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เอาตัวน้องเพียวๆก่อน ตัวน้องเพียวๆเนี่ยจะใช้งานได้นะคะ อยู่ที่ 45 นาทีนะคะ ที่ตัวน้องเนี่ย 45 นาที แล้วก็ตัว Action Pod เนี่ยจะทำหน้าที่นะคะเป็นแท่นชาร์จด้วย คุณสามารถเอามาวางกับชาร์จนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยถ้าทั้งตัว Action Pod ด้วยแล้วก็ตัว Go 3 ด้วยจะอยู่ที่ 170 นาทีนะคะ ระยะเวลาในการชาร์จนะ ถ้าชาร์จตัว Go 3 นะคะ จะใช้เวลาจาก 0 ถึง 100 เนี่ย ใช้เวลานะคะอยู่ที่ประมาณ 35 นาที แล้วก็ Action Pod นะคะ 0 ถึง 100 เนี่ย เวลาที่เราเสียบชาร์จแบบนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ 65 นาทีนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้นานนะ อุ้มลองชาร์จลองอะไรแบบนี้แล้ว ก็ถือว่าเพียงพอค่อนข้างเพียงพอ แต่ถามว่าถ้าได้มากกว่านี้ได้ก็จะดีกว่านี้นะคะสำหรับเรื่องของความร้อนเนี่ย หลังจากที่ไปลองถ่ายมานะคะ ต่อเนื่องก็พบว่ามีความร้อนนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับดับหรือว่าตัดไปนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวคงต้อง test ยาวๆกันอีกทีนึงแหละว่าใช้งานยาวๆเป็นยังไงนะคะ แล้วความร้อนจริงๆเนี่ยโอเคหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะคะ Insta360 GO 3 ค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ราคาให้เลือกด้วยกัน ราคานะคะจะเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กสุดเนี่ยจะราคานะคะอยู่ที่ 13,990 บาทนะคะสำหรับรุ่น 32 กิก แล้วก็รุ่นนี้ตัวนี้ของอุ้มนะคะ 64 กิก 14,990 บาท แล้วก็รุ่นท็อปของเขา 128 กิกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 16,500 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวอุ้มมีโอกาส ตัวนี้น่าจะต้องใช้งานแน่นอนแหละ เดี๋ยวไปใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันละกัน วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ